สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพง สุขุสุคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เอฟซี อีหล่า
สวัสดี เอฟ ซี อีลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
รวมไปถึง เอฟ ซี ดีเจ สาวน้ำยืน
เพื่อมี
อีสานออนซอน
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ หรือท่านที่ได้มาพ้อมาเห็นกันคลิปนี้ อ่านะคะ
มีหยังมาเว้าสู่ฟังล่ะ
บ่ว่าจะเป็นไผก็แล้วแต่ อ่าบ่ว่าเป็นไผก็แล้วแต่ ฝากพี่น้อง อ่า ซอยเบิงซอยแชร์เป็นแรงใจซอยสาวน้ำยืนนะคะ มีหยังสิมาเว้าสู่ฟัง
อืมคือถามนั่นล่ะ
เจ้าเห็นบ่เปิดฤดูกาลใหม่เนี่ย เจ้าว่าอิหยังเกิดขึ้นแล้วมื้อวานเนี่ย
ฤดูกาลใหม่ มีหยังเกิดขึ้นเมื่อวาน
อืม ก็มี
อยู่ไสอยู่โดมบ่
เอ่อ อยู่โดมก็แม่น ก็คือเพิ่นเตรียม เพิ่นเตรียมโชว์ เตรียมเพลง เตรียม
โอ้ เพิ่นเตรียมมาโดนแล้วตั่ว
โอ๊ยอลังการแรง
แม่น
แม่น แต่ว่า แต่ว่าถือว่ามื้อวานนี่ก็เป็นมื้อใส่ ใส่เพลงใส่หยังแบบ
โอ
แบบคึก้คักแรงว่าซั้น เจ้าเห็นนักร้องมาออดิชันนำบ่
ฮ้วย
หือ
นักร้องใหม่บ่
แม่น เจ้าเห็นบ่
สาวหยังนะ แอม
ฮะ
แอมมี่บ่
อุ๊ย
แอมมี่ปากหวานบ่
อันดาว TikTok เลยเดะนั่น
อันที่ว่า มาจากวังสะพุงน่ะนะ
จ้ะ เจ้าเห็นบ่เป็นสิจั่งใดบัดตานี้ เจ้ามีความรู้สึกจั่งใด นี่แหละคู่แข่งอุ๋งอิ๋งเด้
<laughs>
เจ้าอย่าเพิ่งหัวติล่ะ
มาแต่เมืองเลย
เจ้าเห็นบ่นี่บอสโจเลา
<laughs> หั้นแหล้ว
เดี๋ยว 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 ให้ ให้เปิด ให้เปิดพิสูจน์ว่านี่คือหลักฐานความจริง เจอแล้วพี่น้องคะสุดยอดเลย
<laughs> เห็นแล้วเออ
เจอแล้วเห็นแล้วคู่แข่งอุ๋งอิ๋งในฤดูกาลหน้า
อุกอั่งเอ้า <laughs>
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ พอดีเบิ่งมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้องค่ะ
อุกอั่งจั่งใด
ฮะ
ขนาดทิชชู่ก็ยังเอามาใส่มือคืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เอากะเนาะ กะจะมัน
<laughs> เพิ่นว่า
ก็ยังว่าคู่แข่งอุ๋งอิ๋งเนาะ เออเจ้าก็ได้เนาะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่บ่
มันคือเป็นตาม่วนไปหน้าแท้ล่ะพี่น้อง
<laughs> ฮ้องเพลงอุ๋งอิ๋งได้เบิดซุเพลงได๋ คู่แข่งเพิ่นน่ะ
อย่าว่าแต่เพลงอุ๋งอิ๋งเพลงพ่อโจยังร้องได้
อืม เออ
นึ่งข้าวให้พ่อแหน่จั่งซี้
อืม
แต่ว่าข้อยเว้าเรื่องราคา อั่น ทำการแสดงนี่คิดหนักอยู่เดะ
<laughs> ราคาอิหยัง
ราคาเรื่องจ้างไปทำการแสดงนี่แหม
ราคา โอ้
ถ้ารถ
แต่ว่าคันได้เพิ่นมา
รถแห่น่ะ ให้เพิ่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปนำกันแบบว่า รถแห่สองคันบ่หรือจั่งใดเกาะ หรือเป็นในนามของสะเดิดแบนด์เกาะ
ก็
จั่งใด
เฉพาะรถแห่เดะ
เห็นแต่เจ้านั่งเบิ่งอยู่หั้นน่ะ
อืม
เจ้านั่งหัวอยู่ผู้เดียวน่ะ
รถแห่ตอนแรก
จ้ะ
อ่า สองคันนั้นสองแสน
ป๊า
อืม
ด สิมีปัญญาจ้างบ่เนี่ยเดี๋ยว
พ่อโจยิ้มเปื่อย ๆ เลย <laughs> บัด
คือสิแพงแท้
เออ บัด
ฮะ
บัดถามใหม่ว่า ห้าหมื่น
อืม
เออ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น พ่อโจก็ว่า
ถ้าอยู่ใกล้ใกล้เดะบัดนี้เออ
เออห้าหมื่น นี่พ่อโจก็ เออ พอได้ พอได้ เพิ่นว่า บัดตานี้
สองคันน่ะนะ จ้ะ
อ่า บัดตานี้เพิ่นถามใหม่
ถามใหม่อีก
ว่าคันอยู่ใกล้ ๆ นี่เด้ เพิ่นว่า สองคันน่ะ
แอมมี่ปากหวานว่าจั่งใด
สิบบาท <laughs> อุ๋งอิ๋งหัว
อีพ่อว่าซั้น ตกคันละห้าบาทว่าซั้น
อุ๋งอิ๋ง <chuckles> เอ๊ะ หรือสิให้บอสโจเลารับมาเป็นฝ่าย
อา
เอ่อ ฝ่ายแบบ ผู้จัดการ
บ่
รวมเบิดเลยเป็นหยังล่ะคอยรับงาน
บ่รู้ล่ะเพิ่น
คอยติดต่องานจั่งซี้นะ
เพิ่นมา audition แล้วเดะเพิ่นมา
อืม
audition แล้วว่าซั้นน่ะค่ะ
โอ้น่าสนเดะ
สาวน้ำยืนก็เลยว่า โอ๊ย บ่อึดแต่แนวสิหัวพี่น้องเอ๊ย มาเว้าสู่กันฟัง
เออแต่น่าสิวะ
พี่น้องได้ ได้เบิ่งคลิปกับบอสโจอยู่บ่ เลาก็หาโน่นนั่นนี่มา แล้วก็ปัตตานี
<laughs>
อันน้อง อ่า แอมมี่เนาะ เพิ่นชื่อแอมมี่
แอมมี่ปากหวาน
ไม่ใช่เอมมี่นะ
นี่แอม แอม แอม
ถ้า ถ้า ถ้าเอมมี่น่ะก็คืออีกผู้หนึ่งเดะเดะอา
แน่เอ็มมี่แม็กซิม อันนั้นเนาะ
เอ็มมี่แม็กซิมน่ะคือดาราศิลปิน
อืม อันนี้อันนี้คู่แข่งเอมมี่เลยเดะ
แอมมี่นี่นะ
แอมมี่คู่ แอมมี่นี่คู่แข่งเอมมี่เลย <laughs> ฟ้อนก็ได้ เอ้า เออฟ้อนก็ได้
แม่นบ่
ร้องเพลงก็เป็น เอ้า บัดตานี้
ป๊าด
นักแสดงดังเดะต่อไป
คู่ คู่แข่งอุ๋งอิ๋ง
อืม
ก็ว่าหนักแล้ว
แม่น
คู่แข่งเอมมี่เลย
แม่น <laughs> อุกอั่งอ้าว
ว่าซั้น
<laughs>
<laughs> มีสามพยางค์พู้นเดะแม่นบ่เพราะว่าเอมมี่ก็เอมมี่
แม่น
เอมมี่สองพยางค์แม่นบ่อุ๋งอิ๋งสองพยางค์แต่นี่อุกอั่งเอ้า
<laughs> เออ เออนี่ สองพยางค์เออ เออ
<laughs> โอ๊ยพี่น้องคะ
สาม อเลย <chuckles> แต่แม่นคักหลาย
เป็นเป็นเป็นดาว TikTok เดะพี่น้องเป็นดาว
อืม
TikTok ยอดวิวของ ของเพิ่นนี่ อุ๊ย แบบ อั่น สาวน้ำยืนค้นไปเบิ่งนี่ สองจุดห้า ล้านวิวจั่งซี้ แบบ
อืม
อู้ย แบบยอดวิวขนาดเลย เป็นดาว TikTok เป็น
ขนาด ขนาดว่าเป็นดาว TikTok ก็ยังมีอุ๋งอิ๋งเป็น
จ้ะ
idol เดะ เพิ่นน่ะ
พู้นน่ะ บ่แบบว่าเขาเอิ้นว่ายุค ยุค social อีหลีเนาะยุคนี้เนาะ
อืม
ถือว่า ถือว่าแบบว่า อ่า นำเสนอ อิหยังล่ะความเป็นตัวตนเจ้าของ
ผู้ใดมีความสามารถเอ่อนำเสนอความเป็นตัวตนของเจ้าของได้
เออ เออ ได้เป็นฮอดดาว TikTok เลยน่ะ
ใน social อะนะ
แบบอุ๊ย
แม่น
มีการจ้างไปงานนำเดะ
แม่น
เห็น เห็นออกงานนำ
แม่น ก็ไปเป็นเซตนั่นล่ะ
ป๊าด
เออ
ป๊าด ก็เลยว่า อั่น มีงาน มีงาน รับงานนำเดะค่ะพี่น้องสาวน้ำยืนตามไปเบิ่ง
อืม
TikTok เลาน่ะ เบิ่งติล่ะ ขนาด เจ้าของ
<laughs> เจ้า
ยังตาม
เจ้าบ่ได้ครึ่งแอมมี่เลย
แต่
เจ้า
คือเรายังหา อั่นเอ๊ะ
<laughs> มุกหลายน่ะมุกหลาย
ข้อยร้องเพลงก็บ่ได้จั่งซี้นะข้อย
เออ
ข้อยเว้าได้อย่างเดียวเดะตอนนี้นั่นน่ะ
เออ
แต่ว่าป๊าด
<chuckles>
แอมมี่ปากหวานแหม เลาก็ร้องเพลงได้นำ
เออ
ร้องเพลงอุ๋งอิ๋งก็ได้นะ แบบแฟนพันธุ์แท้อุ๋งอิ๋งเลย
<laughs> ตอกตอกต๊อก ตอกตอก
เอออั่นเพลงพ่อโจแหม เพลงพ่อโจ เพลงพ่อโจ นึ่งข้าวให้พ่อแหน่
<laughs> อุ๋งอิ๋งยังทึ่งเลยนะ
โอ้
อุ๋งอิ๋งยังทึ่งเลย
ถึง เลาตอก ตอก <laughs> โอ๊ย ว่าพี่น้องเห็นแล้วบ่
<laughs>
ก็เลยว่านะ ก็เป็นคลิปแบบ เออ เราเบิ่งแล้วก็
ก็พอดีเมื่อวานอีหล่าเข้าโดมเนาะ
จ้ะ แม่น
ก็เป็นที่แบบ
ฮือฮาซั้นแหล้วเนาะ
หลายคนฮือฮาเบิดทั้งโดมนั่นล่ะเนาะ
คือ คือทุกคนคิดฮอดอีหล่าเดะ
อืม
คิดฮอดคิดถึงอีหล่า แล้วบัดตานี้พอ พออุ๋งอิ๋งไปฮอดโดมปั๊บเนี่ย พี่น้องเอ๊ย ยูทูบเบอร์แหม
<laughs> ยูทูบ
ยูทูบเบอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เฉพาะในวงแม่นบ่เฉพาะ
อั่น
<laughs>
พี่น้องเอ้ย ปีหน้านี่สิได้ บ่แม่นปีหน้า ฤดูกาลหน้านี่มันสิได้ถ่ายนำเพิ่นอยู่บ่
ถ่ายแล้วเนาะ เราก็แทรกถ่ายไปแล้วเนาะอืม
เบิ่งหั้น ตอนไลฟ์สดนั่นก็เว้าไปแล้วเดะเทื่อหนึ่งว่าเราสิได้ถ่ายนำเพิ่นอยู่บ่
อืม
เพราะว่าตอนนี้เท่าที่แนมเบิ่งมื้อวานนี่เนาะ บ่มีผู้ใดบ่ถือโทรศัพท์ยกมาถ่าย
อืมแม่น
ผู้ลางคนทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปแหม
ก็
โอ
คิดฮ้อดนี่ล่ะ
ยแบบ แม่นบ่
เนาะ เพราะว่าอีหล่าเข้ามานี่เฮ็ดให้วงนี้เปลี่ยนแปลงแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ
มันม มันมันจาก
อืม
มันจาก จักอิหยังแล้วพี่น้องเอ๋ย
อืม
แต่ว่ามันคือ
คือความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
มันคือ มันคือสิ่งดีๆที่
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ที่เข้ามาเนาะ มันคือสิ่งดี ๆที่เข้ามา
แม่น
แล้วทุกคนคิดฮอดคิดถึงนี่แบบโอ๊ย
อืม
อั่น เห็น เห็นอ้ายกานต์ชัย พ่อกานต์ชัย
อืม
ว่าแต่ลูกมาฮอดเลาก็แล่นกอดลูกเลาเลยเดะ
<laughs>
แล้วลูกสาวข้อยมาแล้ว
ขนาดบ่ได้เห็นบ่โดนเด้กานต์ชัย
บ่กี่มื้อดอกเออ
เพราะว่าอีหล่าก็เพิ่งไปโดมมาเนาะ
บ่ แม่น บ่กี่มื้อดอก
เออ
แต่ว่าเลาแบบลูกสาวข้อยมาแล้ว
แล้วก็เมื่อวานก็ อืมไปใส่เสียงแล้วก็ไปซ้อมเพลง
ก็ติดตามพี่น้องเราก็
นี่แหละ นะครับ
เราก็เลยแบบเออ
คือ คือคนคิดฮอด พี่น้องเราก็คิดฮอด
จ้ะ จ้ะ
ลางคนก็กลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆตั้งแต่อี อีหล่าเข้ามาใหม่ๆแม่นบ่
อา เออ เว้าก็เว้า เว้าก็เว้าแม่น
อืม
ๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวในคลิปหน้า เดี๋ยวสาวน้ำยืนสิ สิเว้าถึงเรื่องนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเว้าถึงการเปลี่ยนแปลงของ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
อืม
ที่ ที่มีอิหยังให้เราได้ติดตามแรงในฤดูกาลหน้า สาวน้ำยืนว่าบ่ธรรมดาเดะ บ่ธรรมดา แล้วเราก็จะ อ่า เป็นส่วนหนึ่ง อ่า ของการนำเสนอเนาะ แต่ว่าเว้าก็เว้า อั่น มื้อวานนั่นแหมพี่น้องแค่เห็นคู่แข่งอุ๋งอิ๋งนี่ก็น่ากลัวแล้วนะ
อืม อุกอั่งเอ้า <laughs>
บ่อึดแต่แนวสิหัว อั่นมือกล้องยังมาเว้าอีก
โอ๊ย ตอนนั้น
บ่แม่นแค่คู่แข่งอุ๋งอิ๋งคนเดียวเดะว่าซั้น นี่ตัวตึงเลยว่าซั้น คู่แข่งน้องเอมมี่ด้วยว่าซั้น ป๊าดเอมมี่แม็กซิม
<laughs> คู่แข่งเอมมี่แม็กซิม
เจ้าต้องถอยแล้วเด้อ คุณแอมมี่
<laughs>
เอ็มมี่แม็กซิม เจ้าต้องถอยให้แอมมี่ปากหวานแล้วเดะ
เออ
เออ
คักขนาดเด้เออ
นี่คืออุกอั่งเอ้าเลยนะ
คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบนั้น แต่เขาก็มีอุ๋งอิ๋งเนี่ย
อืม เป็น idol เออ
เป็นไอดอลแล้วก็ตามหมดเด้
แม่น
เออทั้ง TikTok
แม่น
เออ ทั้ง YouTube
อ่า ทั้งเพจทั้งหยังเพิ่นว่าเนาะ
เอออืม
ก็ถือว่าเป็น เป็นแฟนพันธุ์แท้ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกคนหนึ่งนะคะ
อืม พ่อโจถามว่า
จ้ะ
ดูดูบ่ดูดู
อือ
YouTube อะนะ
ๆดูบ่อยบ่
วันละสองรอบ สองรอบ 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 เพราะเน็ตไม่ดี
<chuckles> สองรอบบ่ <chuckles>
เพราะเน็ตไม่ดี
ถามใหม่เลาก็ตอบใหม่ บัดตานี้เลาก็ตอบไปอีกเว้ยเนาะ ก็ถือว่า เอ้า ก็
เบิ่งดีๆเด้อ
ค่ะ
แอมมี่ปากหวานมาหาพ่อโจเมื่อวานนี่
จ้ะ บ่ธรรมดาดอก
อืมเพิ่นถามอายุกันเมื่อวาน ตอนแรกว่าเท่าใดสาวน้ำยืน
อา จักเดะ บ่จำบ่ได้
สิบห้าปี
สิบห้าปีอือ
อืมพอถามใหม่นี่ คราวเดียวเด้
อา
ถามใหม่
อา ตอบ <chuckles>
สิบแปด
วัยส่ำนี้กำลังดังพี่น้องวัยส่ำนี้กำลังดัง
แล้ว แล้วบอ ระวังงวดนี้
<laughs> บ่วัยส่ำนี้กำลังดังเด้อพี่น้องเด้อนี่ขนาดนี่เราเป็นดาว
เออ
TikTok นะเพราะฉะนั้นวัยส่ำนี้เนี่ยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่ระวังดีๆกำลังดัง <laughs>
อืม เจเนอเรชันใหม่เด้
โอเคนะ
ของ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องคลิปนี้ก็ถือว่าเฮามานั่งคุยกันว่าอ่าช่วงที่บ่ทันได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปถ่ายคลิปนี้เนาะมีหยังเกิดขึ้นแหน่มีหยังอ่ามีหยังเว้าสู่กันฟังอ่า
มาเว้าสู่ฟังเออเฮาเห็นมาหรือว่า
ก็ เอ่อ
หลายคนก็อาจจะเห็นแล้วล่ะแต่ว่าเฮาก็เอามาซ้ำเอามาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อน่ะนะ
จ้ะ ก็ถือว่าตอนนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะคู่แข่งอุ๋งอิ๋งและเอมมี่นะคะ
แม่น เป็นดาว TikTok ด้วยนะไม่ธรรมดานะ
ป๊าดเนาะจะแม่นนะ
ขนาดมาหาอุ๋งอิ๋งก็ยังเอาอัน <laughs> ทิชชู่พันมือมาคืออุ๋งอิ๋ง <laughs> โอ้ย
อย่า เฮ็ด
<laughs> แต่
แล้วแต่สิเฮ็ดไปอีหลีเด้แล้วแต่สิเฮ็ดไป
ฮ้องเพลงม่วนเด้ ฮ้องเพลงม่วนเด้สาวน้ำยืนได้ยินบ่
อ่า <laughs> ไปฟังเอาเด้อพี่น้องอยู่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะคู่แข่งอุ๋งอิ๋งนะคะที่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อย่าลืมสิบแปดกันยายนนี้อ่าหนุ่มโจยมนินทร์ผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวจะสิ
หักสาวคล้าวแม่
อืม เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปอีก
สามโมงเช้า
กำลังซ้อมเต้นอยู่
เก้านาฬิกา
ซ้อมเต้นท่าเพลงเพิ่นนั่นน่ะแต่แด่แด่แดดแดดแต่ <laughs> กำลังซ้อมจังได๋นะ
เอาละ
<laughs>
<laughs> เอาละไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเต้นให้เบิ่งพี่น้อง
ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะที่ติดตามอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอมมี่มีคู่แข่งแล้วเด้อเอมมี่
อุกอั่งเอ้านะคะ